ตามดูผู้ใหญ่บ้าน ep หนึ่งแปด พฤกษาวิว หกสิบหกทับหนึ่ง โครงการพฤกษาเอเวอนิว ตรงข้ามตลาด พูนทรัพย์ สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ลีจาก ช่อง YouTube ผู้ใหญ่ลีหมู่สี่ ครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาที่ พฤกษาวิว หกสิบหกทับหนึ่ง นะครับ สามแยกตรงข้ามตลาดพูนทรัพย์นะครับ ในเขตเทศบาลเมืองบางแก้ว วันนี้ท่านปลัดพัชรากรกุลรัตนจินดานะครับ ก็ได้นำ หน้ากากอนามัยมาแจกให้กับประชาชนที่อยู่ บริเวณ สามแยกนะครับ ตรงข้ามกับตลาดพูนทรัพย์นะครับ
จากปลัดพัชรากรนะครับวันนี้ปลัดพัชรากรกุลรัตนจินดานะครับ ลงมาพบปะพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ แล้วก็ นำแมสที่มีคุณภาพนะครับ ระดับญี่ปุ่นนะครับ เป็นแมสมาตรฐานระดับญี่ปุ่น กันฝุ่น พี เอ็ม นะครับได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ หนึ่งหลังหนึ่งกล่องนะครับ แมสหนึ่งหลังหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็หนึ่งกล่องมีห้าสิบชิ้นนะครับ นำมานะครับด้วยความตั้งใจจริงๆนะครับ มาด้วยความห่วงใย ในสุขภาพพ่อแม่พี่น้องนะครับ โดยเฉพาะ ผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้นะครับ หมู่ที่แปดตำบลบางแก้วเรานะครับ ครับหนึ่งหลังหนึ่งกล่อง ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ทีมงานปลัดพัชรากร เรียนเชิญเลยนะครับหนึ่งหลังหนึ่งกล่องนะครับ มีไหมขอผ้ากันเปื้อน ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็อสมหมู่ที่แปดเรานะครับ ปลัดเทศบาลตำบลบางแก้วโอ้ยใส่ผ้ากันเปื้อนถูกจังเลย นะครับร้านโจ๊กแซ่จิ๋วนะครับ อร่อยด้วยถูกด้วยและอร่อยสุดๆนะครับ ท่านใดที่มานะครับ มาอุดหนุนได้เลยนะครับ ร้านโจ๊กแซ่จิ๋วนะครับนะครับ วันนี้ ใส่แมสของ ใส่แมสปลัดพัดด้วย แล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อนของปลัดพัดด้วยนะครับ วันนี้ ต้องขออนุญาตใช้เสียงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อจะนำสิ่งดีๆนะครับ นี่นี่ ครับ เรียนเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับในชุมชนนะครับหมู่บ้านพฤกษานะครับ หกสิบหกทับหนึ่งนะครับ วันนี้ปลัดพัฒ แล้วก็มาพร้อมกับ มาพร้อมกับกลุ่มบางแก้วรวมพลังจิตอาสานะครับนำทีมโดยประธานกลุ่มคุณชัย ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดนะครับทีมงานเดียวกับปลัดพัชรากร นะครับวันนี้นะครับปลัดพัชรากร ปลัดเทศบาลเมืองบางแก้วเรานะครับลงมาพบปะพ่อแม่พี่น้อง แม่พี่น้องในชุมชนแห่งนี้นะครับปลัดพัชรากรนะครับคุณรัตนจินดาปลัดเทศบาลพ่อแม่พี่น้องนะครับในชุมชนนี้นะครับ เรียนเชิญเลยคุณชัยรัตน์พงศ์ คุณรัตนจินดานะครับวันนี้มานำแมสมาแจกกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาด้วยความตั้งใจนะครับ มาด้วยความห่วงใยจริงๆนะครับวันนี้นำแมสมา ได้เรื่องครับ งานซ่อมไฟนะครับ ทุกชุดนะครับ โดยเฉพาะนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดนะครับผู้ใหญ่สุทัศน์อิมเอิบ ผู้ใหญ่ที่ดูแลนะครับในเขตนี้แล้วก็ผู้ช่วยทั้งสองท่าน แล้วก็ยังมีทีมอสมหมู่แปดนะครับที่ไม่เคยทอดทิ้งนะครับเป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้องในชุมชนหมู่ที่แปดเรานะครับแล้วก็ประธานกลุ่มนะครับวันนี้ประธานกลุ่มบางแก้วรวมพลังจิตอาสานะครับ คุณชัยรัตน์พงศ์กุลชัย มาด้วยความตั้งใจนะครับที่จะนำสิ่งดีๆนะครับโดยเฉพาะแมสนะครับหรือหน้ากากอนามัย นำมา